แฮร์รี่ คีเวล ปีกซ้าย ผู้บินด้วยพรสวรรค์และล้มด้วยความเจ็บปวด ที่นี่คือเพจฟุตบอลสำหรับคนที่ไม่ได้แค่ดูบอล แต่อินกับเรื่องราวเบื้องหลังของนักเตะ ถ้าคุณอยากรู้จักนักเตะมากกว่าแค่ในสนาม กดติดตามแล้วมาฟังเรื่องราวเหล่านี้กัน เรื่องของคีเวลไม่ใช่นิทานโรยกลีบกุหลาบ แต่มันคือตำนานของพรสวรรค์ระดับโลก ที่ต้องสู้กับโชคชะตาที่ไม่เคยเข้าข้าง เขาเกิดที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย ก่อนจะถูกลีดส์ยูไนเต็ดดึงเข้าสู่ยุโรปตอนอายุเพียง 15 ปี และที่เอลแลนด์โรดนี่แหละ โลกได้เห็นปีกซ้ายอัจฉริยะตัวจริง คีเวลเลี้ยงบอลเหมือนผ้าไหม เสียบช่องเหมือนอ่านเกมล่วงหน้า และยิงคมจนพาลีดส์ไประเบิดยุโรปยุคต้น 2000 จนกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชุดทองคำ แต่เส้นทางที่กำลังพุ่งขึ้นแบบดุเดือด กลับโดนตัดด้วยสิ่งเดียวที่พรากทุกอย่างจากเขา คืออาการบาดเจ็บเรื้อรัง เขาย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยความหวังจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีก ทว่าร่างกายของเขากลับหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่กล้ามเนื้อไปจนถึงเอ็นฉีก เขาลงสนามได้ไม่ต่อเนื่อง แม้จะมีโมเมนต์งามๆในเสื้อลิเวอร์พูล แต่ความฝันที่จะยืนเป็นหนึ่งในสุดยอดโลก ค่อยๆเลือนหาย คีเวลคือภาพสะท้อนของนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเกินจะปฏิเสธ แต่โชคร้ายเกินกว่าจะสานต่อโอกาสยาวนาน เขาจบเส้นทางในยุโรปและไปรับบทผู้นำในทีมชาติออสเตรเลีย กลายเป็นคีเวลผู้ปลุกกระแสฟุตบอลออสซี่ จนนักเตะรุ่นหลังเดินตาม สรุปแล้ว นี่คือเรื่องของชายที่มีทุกอย่างที่จะเป็นตำนาน แต่ชีวิตกลับทดสอบจนเขาต้องสู้แทบทุกลมหายใจ คีเวลอาจไม่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ความเข้มแข็งท่ามกลางความเจ็บปวดทำให้ชื่อของเขายังคงถูกพูดถึงจนถึงวันนี้